พร้อมมากล้องเอาพร้อมเอา กรณีกรณีเอ่อ นางฐิตินันท์ฮะที่อยู่ในการดูแลของ ของทางแพทย์ ตรงนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้ทางคณะพนักงานสอบสวนโดยท่าน รองรอง รองปริญญานะครับได้ สรุปสำนวนเบื้องต้น ผ่านทางกองบัญชาการนครบาล ส่งไปให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาเข้าคณะกรรมการคดีหมิ่น ส่งไปเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านคุณ ฐิตินันท์นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ ในระหว่างการ ดูแลของแพทย์ที่สถาบันกัลยา ราชนครินทร์ครับเพื่อที่จะ ตรวจสอบแล้วก็รอความเห็นของแพทย์ ที่จะนำมาประกอบการ ดำเนินคดีอีกส่วน
แพทย์ยังไม่มีความเห็นมา
ตอนนี้ยังครับตอนแรกเบื้องต้นเนี่ย เท่าที่พนักงานสอบสวนไปประสานงานเนี่ยได้รับแจ้งจากทางผู้กำกับทุ่งสองห้องว่าเบื้องต้นจะใช้ ระยะเวลาประมาณ สี่สิบ วันที่จะสังเกตอาการ ทางกองบัญชาการก็สั่งการให้ทาง พนักงานสอบสวนเนี่ยไปติดตามรายงานแพทย์ อยู่ทุกระยะครับ เบื้องต้นนี่ ทางแพทย์ยังไม่ได้ลงความเห็น
ที่ที่ก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือกันว่าออกไปต่างประเทศแล้วตรงนี้ข้อเท็จจริงคือเจ้าตัวยังอยู่
ตอนนี้ยังอยู่ครับยังอยู่ที่ว่านอกประเทศเราก็ได้มีการ ประสานกับทางสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เพื่อที่จะ อายัดไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศ
อืม
ครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในความ ดูแลของแพทย์โดยทางด้าน ตำรวจทางด้านศาลาแดงก็ยังจัดกำลังไป ไปเฝ้าอยู่
อืม มีเพิ่มเติมไหม ถามอะไรเพิ่มเติม
แล้วเรื่องเรื่องที่ตัวเอ่อทาง จะมีกลุ่มผู้ชุมนุมมาสอบถามความคืบหน้าของกรณีของคุณนางฐิตินันท์นะคะ
ครับวันนี้ก็ได้ทราบจากทางฝ่ายสืบสวนว่าจะมีทาง กลุ่มเสื้อหลากสีจะมาที่กองบัญชาการเพื่อที่จะมาขอทราบความคืบหน้า ในเรื่องคดีที่ของของคุณฐิตินันท์เนี่ยนะครับก็ เลยอยากรายงานให้ทางสื่อมวลชนทราบว่าตอนนี้ก็ยังมีการดำเนินคดีแต่ว่า ยังไม่สามารถที่จะสรุปสำนวนได้เนื่องจากต้องรอ รายงานแพทย์นะครับจากทางสถาบันกัลยาณราชนครินทร์ซึ่งทางผู้ต้องหาก็ยังถูกควบคุมอยู่ที่นั่น แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ย ในส่วนของสำนวนการสอบสวนเนี่ยทางกองบัญชาการได้ส่งให้ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติพิจารณาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาเพื่อที่จะไปเข้าคณะกรรมการ สอบสวนคดีหมิ่นของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับคำสั่งว่าจะให้ไปชี้แจงเมื่อไหร่
อืม พรุ่งนี้เห็นบอกว่ามีจะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่อง เก้าสิบแปด ศพ
อ๋อครับพรุ่งนี้พอดีทาง ท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับก็รวมทั้งผม ก็จะรายงานความคืบหน้า ในส่วนของ คดีที่เกี่ยวข้องกับสำนวนการเสียชีวิต เก้าสิบแปด ศพนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยทาง ทาง
กรมสอบสวน
เจ้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนของกองบัญชาการนครบาลได้รับการแต่งตั้งจากทาง สำนักนายกรัฐมนตรีให้ไปร่วมทำการสอบสวนในฐานะที่เป็น
อืม
พนักงานสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยผมเป็นหัวหน้าฝ่ายตำรวจแล้วก็พนักงานสอบสวนที่ร่วมทำสำนวนชันสูตรพลิกศพในสำนวน ยี่สิบสาม ศพเดิมครับ แล้วก็ได้ทราบจากข่าวว่าจะมีการส่งเพิ่มเติมมาด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า นัดหมายกี่โมงครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้คาดว่าท่านผู้บัญชาการน่าจะประมาณ สิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงครับเดี๋ยวจะเวลาชัดเจนจะประสานให้ทางสื่อมวลชนทราบครับ
อ่า ขอบพระคุณครับ
ครับ